สวัสดีค่ะ มาค่ะ ใครมองหาสมาร์ทโฟนราคาเบาๆนะคะ จ่ายไม่เกิน 3,000 บาทแนะนำเลยค่ะ realmeNote 50 รุ่นนี้เลยนะจ๊ะ สวยๆ ราคาดีเลยนะคะ จ่าย 3,000 มีทอนค่ะลูกค้านี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดู ตัวนี้จะเป็น realmeNote 50 สีฟ้านะคะ ลูกค้า แรม 3 ความจำเครื่อง 64 ลูกค้า ถือว่าโอเคอะค่ะ แล้วก็เป็น Android ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะจ๊ะ Android 14 นี่แกะมาสวยๆนะคะ สีฟ้านี่ ตัวนี้นะคะ ขายดีมากเลยลูกค้าจออย่างใหญ่เลยนะคะ จอ 6.74 นิ้วลูกค้าแบตเตอรี่ 5,000 นะคะ ตัวนี้เลยนะ ลูกค้าจะเอาไปโหลดแอปธนาคารหรือว่าอะไรเนี่ยตอนนี้นะคะ เหมาะจะซื้อให้เด็กก็ได้นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่เขาไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากก็ตัวนี้ก็จัดว่าโอเคค่ะ มีหัวชาร์จ มีสายชาร์จของแท้ให้ทั้งในกล่องครบเลยนะคะ ตัวเครื่องประกัน 1 ปีนะคะ ลูกค้าเข้าศูนย์ realme ได้ทั่วประเทศเลย ใครอยากได้ก็แนะนำค่ะ แวะมาจัดได้นะคะ ที่ร้าน inshop พิจิตรค่ะลูกค้า อยู่เยื้องธนาคารกสิกรไทยนะคะ ตรงข้ามเซเว่นสีมาลานะคะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มาถึงก็บอกว่ามาซื้อ realmeNote 50 นะคะ รุ่นนี้มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำกับสีฟ้า สีดำก็ได้ สีฟ้าก็สวยนะคะ ใครอยากได้สีอะไรก็แวะมา inshop พิจิตรเลยจ้า ยินดีให้บริการนะคะ